สงสัยเราได้เตะกับแกบ้างวันนี้เลย กลับเลยเหรอพี่ใหม่ไปไป ไอ้ไอ้นั่นน่ะ
แปดกว่าไม่เอาละ
ไอ้ขาตั้งแท็บเล็ตอ่ะ
อ๋อ
เอาไปด้วยนะ
มีแท็บเล็ตป่ะ
แท็บเล็ตพี่ใหม่นั่นแหละผมไม่มี
ไม่
<laughs> มีมีมึงเขียนมา
ไอเสียบไงผม
ไม่
ฮะ
ตัวเสียบไงแต่ผมรู้แต่ผมไม่กล้าละเสียบ
ผม พี่
เสียบเลยไม่เป็นไรก็
เข้าตัวไหนอะ
หมายถึงอะไรเข้าตัวไหน
แอมอะ แต่ผม
แอมก็ก็มันก็มี
มันมันก็มีอันเดียวเอง
input ของมันข้างหน้า
เออ มันมีอันเดียวเอง
ข้างหน้าแล้วก็มีมีตัว
เฮ้ย ท้ายท้ายลำโพง
มันมีสายไอ้มี
มันมี input output น่ะ
มันมีไอ้ไอ้ไอ้ตัวรับ wireless อีกตัวหนึ่งเห็นป่ะ
ไม่ไม่เห็น
โอ้โหหมด
เอาไม่ไม่ได้ประกอบแล้วเอาขึ้นบ้านไปแล้ว
ไม่เหลือเลย
จะประกอบวันนั้นแหละ
ก็เดี๋ยวให้พี่ใหม่ไปประกอบก็ได้
อืมดำเนินลำเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรผ่านไลน์
เอา
โอ้โหมันมันไม่ได้ยากอะไรก็
ไม่ใช่
มันไม่ยากเลยพี่ผมกลัวไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่จะเอา iPad ไปลองด้วยไง
อืม
เอา iPad ไปตั้งลองด้วยไงวันวันก่อนวันจริงอ่ะ
เล่นเช้าที่ใจถึงสองคนมาหมดแรงแล้ว
ก่อนจริงก็ต้องเมาเนี่ยแหละ
เออก็ได้แหละ
คุกดิบปะ นั้นเล่นกันนะเปลืองมาแล้ว
ก่อนวันจริงก็ก็ต้องเมาก่อนน่ะ
ต้องเงาก่อน
เดี๋ยวไปตกปลาด้วยเดี๋ยวผมไปซื้อคันเบ็ดตกปลาด้วย ก่อนวันจริงอ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวเอาตั้งหนึ่งเครื่อง เอาไปไงแดงแดงเอาแดงเอาดิแดงเอาดิแดงเอาดิ ไม่เจอกันตั้งห้าหกวัน แดงกันเจ๊กอยู่แล้ว โอ้ เดี๋ยวเอาเลย ยังไงวะ อะไรอ่ะมันบอลหลวมหลวมเลยวะ รับหัวให้ด้วย
ไปไป โอ้โห
เฮ้ย
ไปไป
ออกลงนะ อะไรยกไปหน่อยนะ
ดูคือวันศุกร์ ดูคือวันศุกร์เนี่ย
เฮ้ย
อ่า
เอาดิ ตบตบ
เยอะนะ
เอาอีกที
นี่กันสองคน สองคนสองคนชั่วโมงนึง
ผมก็เหนื่อยแล้ว
พอเราเล่นกับเฮียตัวจริงนี่ฟอร์มตกเลยนะ
โอ้นี่แกส่งมาแต่ละแกส่งมาแต่ละรูปแต่ละคลิปนี่
ดูหันเต็มกล้องเลยนะไปบังกล้องเขาทำไมล่ะ
อ้าว
อ๋อ
พระเอกอยู่ว่ะ
เต็มเฟซอยู่คนเดียวเลยนะ
โอ้ส่งมาแต่ละอัน
แต่ละคนไม่แข็งแรงขึ้นเยอะ
ไอ้ของผมของจริงเลยนะส่งไป
เอ้า มองไม่เห็น เนี่ยแม่ขึ้น
ถ่ายหลังก็ดิ ตรงตรงนี้นะ
ต้องย้ายมา
อะไรวะ ออก
เราอยู่ข้างนอกดูเขาไม่เตะเรา
อยู่ที่งานไปทำบ้าน มาที่สองวัน ทิ้งไปกิน มาพอถึงมาเลิก
บ่อยวะถึงว่า
เขามีเพื่อน
แค่เขาเขามากันดีๆ
พอผมเข้าไม่เสียเลยนะ
หมดเลยเหรอ
ฟังทั้งระบบเลยนะ
ที่เคยมาสองคน
ไม่ได้
เดียวเนี่ย
นี่มันต้องเขา ไกลเขาเขาไป
แต่ไม่ค่อยมีคนเล่น
ไม่มี มีแต่เด็กๆเล่น
ครับครับใช่
โอ้ย เอาไปเอาไป เอา
สวนสวนสวน เดิน เอาดิ เอาดิ เข้าไปใช่ไหม
ดูนะดูนะ
โอ้โหแล้วว่าซ้ายมันซ้ายหมดเลย ได้อยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับมันมันมันไม่ดีมันเยอะไป เยอะไปฮะ ห้าคนหกคนกำลังดี อย่างเล่นหมด
อ่า
รอดเลยนี่รอดใต้ห่วงเลย
ครับใช่
อ่ะ
พอพอพอใกล้ใกล้ชั่วโมงก็
เดินไปกัน
ลาลาแหละ
โอ้
พอสองคนไม่ได้พัก
โหแม่เอ้ย
แต่ปีนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยเล่นแล้ว
ไป
โอ้
อ้าวไม่ทันแล้วไม่ทัน
อะไรวะ ขวาก็มันซ้ายก็มัน
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
ยิงขึ้นสูงนะ วิ่ง
มาดิ มาดิมาดิอ่าอ่าอ่าดิเอาดิ
แดง
เออ ดันนะดันนะ
เออ
มามาไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหนี่มาก็จะมา
หมอหมอไม่ให้ขึ้นเนี่ยลืมตัว
ไปครับ เอายืนดอนมา
อืม
หนึ่ง หวาน
เนี่ยแน่นอนแน่นอนเออ
ดันแล้ว
มา
เฮ้ยซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเข้าไป
เสียงดังว่ะ
โยหลังไปแล้ว
โทษเอาตัว
เลิกโอ้โห
คนละที่เลย เอาให้ลงประสาทละควายไปลงนู่นนะสักแก้ว
เฮ้ย
อ่า
เอฟหกยังไม่กลับเลย
ยังกลับไม่ทันยังกลับไม่ทัน
โดนโดน
นี่มันตบตาควายอยู่เลย
เอา
อ่า
เออ เอา
สวนจริงนี
เออ
่
เอาไปทอด
นี่
ทอด
ว่าอย่างนี้แน่นอนแล้วเนี่ยขายมันดี
เออ ความจริงเว้ย
ละเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ไปได้
แอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์เหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
อ่า ไป
โอ้โห
โอ้ย
นี่
บอกไปนี้ไป
โอ้ยมันลั่นเว้ย
จะจ่าเลยเนี่ย
ไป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 
มันลั่นไง
จะโอ้โห
กินเอลพอใครมาคนนี้วะ
ครับครับ
ใครเล่า ใครเล่า เออบอกว่าเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ เนี่ยเป็นไงเล่า
แดง
ปล่อยห้าไปทีสิ
ดีข้างว่า
มาพี่เจิดมา เดิน โอ้
เนี่ยเฮ้ย
ไปพี่เจิดไป
แหมเอ้ย
คืนไปนะ
กินแอลกอฮอล์มาทางนี้เลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวทำงานไปเนี่ย เป็นหัวหน้าเลยนะไปสายก็ได้ อ่า เฮ้ย
โดน
แต่ธรรมดาก็ทำท่าดีดแล้วครับ
โอ้โหปล่อย
ไม่สู้เลย แต่ผมไม่หล่นนะเนี่ย
ครับเอาพี่โรดไป เดี๋ยวตอนเย็นมาเปล่า
ไว้ไปที่บ้านไปมั้ง
มาไป
โอเค
ตอบรับมา
นนท์มาเปล่าตอนเย็น